กลับมากระจายข่าวเราดังกันต่อ พร้อมกระจายแล้วณบัดนาว
เรียกว่าเห่อลูกคนแรกน่าดูสำหรับคู่หนุ่ม อรรถพรกับฝ้าย อริญรดาที่ใกล้จะเป็นคุณพ่อคุณแม่เต็มตัว โดยได้ตั้งชื่อลูกชายที่อยู่ในท้องไว้แล้วว่าน้องอันดา มาจากชื่อของทั้งสองคนรวมกันค่ะ
ก็ชื่อก็ตอนแรกก็ที่คิดกันเอาไว้ก็คือน้องอันดาค่ะ
มันเป็นพยัญชนะที่มีอยู่ในชื่อของเราทั้งสองคนนะอรรถพรอลิรดาผสมกันเป็นอันดายังไงก็ไม่รู้ก็น่ารักดีเรียกง่ายดีก็พยายามจะอยู่ด้วยตลอดเวลาฮะไปไหนก็คือพยายามจะแบบว่าไปด้วยกันอะไรอย่างเงี้ยแต่เพียงแต่ว่าจะห่วงๆหน่อยช่วงใกล้ๆคลอดบางทีผมอาจจะต้องทำงานแต่ว่าก็อาจจะต้องรบกวนบอกผู้ใหญ่ครับว่าถ้าเกิดภรรยาใกล้คลอดแล้วก็อาจจะต้องขอหยุดพักสักแป๊บหนึ่งหรืออะไรก็ว่าไป
ด้านเพื่อนซีอย่างหนุ่มมอสก็แนะเคล็ดลับการเลี้ยงลูกให้กับทั้งคู่ ในฐานะที่ตัวเองมีประสบการณ์มาก่อนแล้ว
อยู่ในกองถ่ายเขาก็ถามนะครับ
ค่ะ
อย่างล่าสุดผมก็เพิ่งส่ง ซีดีที่เป็นแบบ ซีดี นักเปียโนที่ชื่อโชแปงครับ
อ๋อค่ะ
ครับผมฮะคือให้รู้ว่าฟังผมก็เตือนฝ้ายบอกว่า ตอนนี้5 เดือนแล้วเนี่ยก็คือพยายามทานอาหารที่มันมีประโยชน์กับลูกครับก็ ถ้าเกิดว่าช่วงนี้ถ้าเราแบบ กินมั่วซั่วเนี่ยมันก็ได้กับลูกหมดนะครับเพราะฉะนั้นเราก็พักผ่อนให้เพียงพอเพราะว่า เห็นฝ้ายเขาไปตามพี่หนุ่มตลอดแล้วก็พี่หนุ่มก็ถ่ายดึกดื่นๆเราก็ไม่ค่อยได้นอนบอกว่าพักเยอะๆนะอะไรเงี้ยเด็กจะได้โตไวๆ
วันก่อนหนุ่มเจมส์ เรืองศักดิ์แวะมาห้องรับแขกดาวกระจาย พร้อมแจ้งให้ทราบว่า พรุ่งนี้จะเปิดขายบัตรเจมส์ เรืองศักดิ์คอนเสิร์ตได้เวลาเจมส์เป็นวันแรก ซึ่งคอนเสิร์ตครั้งนี้ก็มีหลายคนที่แอบลุ้นว่าหนุ่มเจมส์จะชวนอดีตหวานใจสาวเอ๊ะ ศศิกานต์มาเป็นแขกรับเชิญด้วยไหม เพราะเอ๊ะก็เคยเป็นนักร้องเก่า RS เหมือนกัน
น่าจะมาร้องเพลงอะไรกันดีล่ะ <laughs> ไม่อาจเป็นใจเงี้ยไม่อาจเป็นใจเงี้ย
อันนี้ไม่ได้นะ
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ก็อาจจะเป็นแขกรับเชิญท่านอื่นนะเอ๊ะอาจจะมาให้กำลังใจมาดูคอนเสิร์ต
มาดูคอนเสิร์ต
อาจจะมาดูคอนเสิร์ต
ชวนไหมคะ
ชวนครับชวนแน่นอนครับ แต่ว่าตัวเอ๊ะเองจะติดภารกิจอะไรหรือเปล่าก็ไม่รู้ แต่ก็สามารถมาดูให้ครับ จะพาใครมาดูได้หมดครับผม
ของเราก็น่าจะพาคนนั้นไป ใช่ไหมคะ
ก็คงจะต้องพามาดูทั้งบ้านเลยละมั้ง
โอ้
ครับไม่ได้มาแต่เขาคนเดียวพรุ่งนี้นะครับอย่าลืมไปจองบัตรครับผม
คู่เลิฟหนูแหม่มกับหนุ่มบ๊อบบี้อาสาเป็นไกด์พาทัวร์สถานที่งดงามเพื่อต้อนรับวันแม่แห่งชาติ เริ่มที่พิพิธภัณฑ์ผ้าในสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถภายในมีการจัดแสดงฉลองพระองค์ที่มีความสวยงาม ตัดเย็บจากผ้าไหมที่ชาวนาชาวไร่นำมาถวาย จากนั้นไปชมความสวยงามอลังการของพระที่นั่งอนันตสมาคม ที่ภายในมีนิทรรศการศิลป์แผ่นดิน ซึ่งเป็นฝีมือของลูกหลานชาวนาที่อยู่ในสถาบันสิริกิติ์ติดตามชมคู่เลิฟตะลอนทัวร์วันอาทิตย์นี้เวลาใหม่บ่าย 3:10 น.ทางโมเดิร์นไนน์ทีวีค่ะ
ช่วยกันส่งแรงใจไปเชียร์นักกีฬาไทย ให้คว้าเหรียญโอลิมปิกกลับมาฝากคนไทยเยอะๆนะคะ